อีกอันเดนกบจบอันเฉยกจับกเข้าใจมะเป็นเป็นจองหมวนอายุ8ปดสแล้วมันจะได้ไปได้กับสาวอายุ18บแปเาจับกบกจบเนี่ยาวนั่งเดนกับกบจับจับบจบลอาเกือสกปดเนี่ยเขาเขาบอกว่าไงนะถ้าเขาเจอ Con chịu thiên... chồng oh à <cười thông đòi>? well, con em. I used to like a little không A mang gửi Ờ, nó bôi bằng bôi chắn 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 bôi cúi bôi chắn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  bôi bồi bôi chắn bôi chắn bôi chắn bồi, chắn bôi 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 เอแล้วนี่ก็เทิร์น้ว็ตัวเลฟอยเออเลอยจบป่ยหรือเปล่าจะบป่วยไหไ่ฮ่าาฮ่ะฮ่าฮ่าฮ่าจับกดตังเท่าเราได้ะจับป่วยด้ไหมจับป่วยจะเนี้ยตอนตอนเท่าไรนไม่เ็แระมาณสิบไปสิบเยอะจบป่ย ไม,มไม่อยมเาม,ม,มา,มมาให้พ่้อาให้พรอาเ,เ,เลงเอา้ <laughs> <laughs> ้ยๆๆ <laughs> ่าอย่อย่ยๆๆ <laughs> นน่ย <laughs> าอยออยาอ่าอยาอ่าย่าอย่ย่อย่ย่าอยอยอย่ยอ่ยยยเอยายอ่ยยอย่ยาอย

โกกับแกมเด็กของเกียมเกียมติดตาอ่อใครก็คอนี่นะอ่าแต่ฮะจองตองเสร็จแตะเออบอกให้เจอจองหวนถ้าให้เจอแฟนอายุสิบแปดเอาบ้านบอกไว้เจอแฟนอายุสิบแปดเป็นจองหวนหล่อหลอด้วยแก่แเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาแก่แก่